สวัสดีครับ วันนี้ผมชวนเพื่อนๆ มาติดตามดูข้าวนาหยอด นี่คือแปลงข้าวนาหยอดที่ปีนี้ผมทดลองทำในแปลงนาเล็กๆนี้นะครับ นี่คือแปลงข้าวนาหยอดนะครับ ซึ่งตอนนี้เขามีอายุได้ 29 วันแล้วนะครับ ผมถ่ายคลิปนี้วันที่ 18 กรกฎาคม 2567 นับเวลาแล้วก็ 29 วันนะครับ ผลที่ได้ดีมากนะครับ ผมถือว่าดีมาก แม้ว่าการหยอดจะยังไม่เป็นแถวเป็นแนวดี แต่มีเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าตอนที่หยอดนั้น ดินมันไม่เรียบนะครับ มันเป็นดินไถคราดนะครับ มันไม่ใช่ดินปั่น เพราะฉะนั้นตอนที่ผมหว่านนั้นน่ะ ผมกังวลมาก ผมยอมรับเลย กังวลเพราะว่าดินมันไม่เรียบ มันจะบางจุดเนี่ยผมต้องหลบต้องเลี่ยงนะครับ เพราะมันลงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมหาดูว่ามีจุดไหนที่ผมจะบอกได้นี่ตรงนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยมันเป็นเนิน มันเป็นดินก้อนใหญ่นะครับ ผมก็เลยจำเป็นจะต้องเลี่ยงมาตรงนี้นะครับ มันก็เลยทำให้แถวเนี้ยมันชิดกันนะครับ เพราะมันเกิดจากแปลงนาที่ไม่สม่ำเสมอนะครับ ปัญหาเลยคือแปลงนาไม่สม่ำเสมอตอนที่ทำนาหยอดนะครับ ปัญหาที่สองก็คือว่าผมหยอดในช่วงที่ดินมันเริ่มมีความชื้นแล้วทำให้หยอดยาก หมายความว่าพอหยอดไปปุ๊บเนี่ย ดินมันจะอุดปากเครื่องหยอดนะครับทำให้เมล็ดหยอดไม่สม่ำเสมอนะครับ บางจุดบางหลุมเมล็ดลงเยอะ บางหลุมเมล็ดลงน้อยนะครับ นี่คือข้อที่ผมจะต้องรับไว้ปรับปรุงแก้ไขในปีถัดไป ถ้าผมยังทำนาหยอดอยู่ จริงๆแล้วถ้าทำตอนที่ทำเนี่ย ถ้าเป็น ดินปั่น แห้งนะครับ ผมอาจจะต้องปรับ ให้เมล็ดมันลงน้อยกว่านี้อีกเพราะว่าอันนี้ผมเฉลี่ยดูแล้วประมาณหลุมละ10ต้นนะครับซึ่ง มันอาจจะหนาไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับฝากเพื่อนๆพิจารณาด้วยว่า หลุมละ10ต้นโดยประมาณเนี่ย มันมากไปหรือน้อยไปสำหรับข้าวนาหยอดทั่วๆไปนะครับ เหตุผลสำหรับผมที่บอกว่ามันเยอะไปเพราะว่า ผมเชื่อว่าการทำข้าวนาหยอดมันจะมีช่วงว่าง แบบนี้เยอะนะครับทำให้ ข้าวแตกกอได้ดี ในความคิดของผม นะครับผมไม่เคยทำนามาก่อน ผมคิดว่าข้าวนาหยอดถ้าทำได้สักหลุมละ3เมล็ด4เมล็ดเนี่ยกำลังดีนะครับที่เหลือให้เขางอกมาแล้วแตกกอ นะครับ ปัญหาที่ตามมาซึ่ง พี่น้อง เขากังวลมาก และเป็นส่วนหนึ่งที่ เขาไม่อยากให้ผมทำแบบนี้นะครับนั่นก็คือ หญ้านะครับหญ้า นะครับ หญ้าจริงๆแล้ว เวลาไถมันก็ไม่ได้ตายนะครับมันแค่ฝังกลบดินไว้ นะครับพวกเรา อาจจะเข้าใจผิดว่ามันตายจริงๆแล้วมันไม่ได้ตายนะครับมันแค่ฝังกลบดินไว้นะครับพอมีความชื้นสักหน่อยมันก็งอกขึ้นมาได้นะครับด้วย ทางรากบ้าง ทางเง่าบ้าง นะครับและบางส่วนมีทางเมล็ดด้วย นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมสามารถจัดการเรื่องดิน นะครับได้ตั้งแต่ต้นนะครับก็คือว่า ถ้าผมไม่อยากให้มันมีหญ้าผมจะทำยังไงนะครับ หญ้ายังไงมันก็มีอยู่แล้วนะครับเป็นธรรมชาติของเขาเมื่อได้ความชื้นมันก็ต้องเกิดแน่นอน เพราะในแปลงเดิมมันมีแต่หญ้าเต็มไปหมด ผมไม่ต้องการที่จะ ใช้เคมีใดๆในการกำจัดหญ้า ผมพยายามที่จะทำข้าวแนวธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวนาหวานข้าวนาหยอดหรืออะไรก็ตามผมจะพยายามทำเป็นข้าวนา ข้าวธรรมชาติหมายความว่า ใช้อินทรีย์วัตถุที่มีอยู่ในแปลงนาเนี่ย มาเป็นปุ๋ยนะครับอีกหน่อย พอหญ้ามันแก่ เขา ทำท่าจะออกดอกติดเมล็ดผมก็จะตัด นะครับผมก็จะตัด ถึงเวลานั้นน้ำคงจะมาเยอะแล้วนี่อีกข้อหนึ่งที่ผม อยากได้ก็คือว่า เนี่ยถ้าดินมีความชื้นอยู่ในระดับนี้ได้สัก2เดือนเนี่ยจะดีมาก2เดือน3เดือนเนี่ย เพราะเขาจะได้มีเวลาแตกกอ แต่การที่ดินไม่มีน้ำขัง มีแต่ความชื้นหญ้ามันก็จะงอกตามมาด้วย เช่นกันนะครับ ข้อนี้ผมยอมรับนะครับว่าเป็นจริงก็ยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยพวกหญ้าขนเขาเรียกหญ้าขนใช่ไหมครับหญ้าหวายหรือหญ้าขนเนี่ยไม่แน่ใจนะครับเขาเรียกอะไรไม่รู้ คือมันจะแพร่พันธุ์ได้เร็วมากหญ้าชนิดนี้ ผมก็กำลังหาทางจัดการเขาอยู่ว่าจะทำยังไงเขาถึงจะไม่งอกนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เคมีแม้แต่นิดเดียวนะครับ ข้าวทุกแปลงที่ผมทำนะครับ ผมไม่ต้องการที่จะใช้เคมีใดๆนะครับ แม้แต่ปุ๋ยนะครับ ผมก็จะไม่ใช้ปุ๋ยเคมี แต่ว่าผมจะใช้จุลินทรีย์หรือว่าปุ๋ยน้ำที่ผมกำลังผลิตขึ้นมาเอง มาใช้แทนนะครับ ถ้าเกิดว่าอีกหน่อยหญ้ามันโต มันเริ่มตั้งท้อง เริ่มออกรวง ถึงตอนนั้นผมจะตัดนะครับ ตัดแล้วก็พ่นปุ๋ยน้ำหรือจุลินทรีย์หรือจะเรียกว่าอะไรดี น้ำหมักก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเวลานี้ผมก็ทำเตรียมไว้แล้วนะครับทำเตรียมไว้แล้วแต่ผมก็เริ่มจะมากังวล เพราะว่าตอนนี้ฝนมาเรื่อยๆมาทุกวันขณะที่ผมถ่ายอยู่นี้ ก็ฝนก็มานะครับจะเห็นว่ามีน้ำขังอยู่บ้างนะครับ เป็นจุดเป็นจุดนะครับ ขณะนี้ยังพอรับได้แต่ถ้าเกิดว่ามากกว่านี้ ผมเข้าใจว่าข้าวมันจะไม่แตกกอนะครับ ข้าวมันจะต้องไม่มีน้ำขังกอมันไว้นะครับ มันถึงจะแตกกอได้นะครับ ในความคิดความอ่านของผมนะครับ อย่างไรก็ตามจะฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำนาหยอดมาก่อนนะครับ ว่าไอ้ที่ผมทำมาเนี่ยมันถูกไหม มันควรจะปรับปรุงหรือแก้ไขอะไรยังไงนะครับ เพราะปีนี้มันคือการเรียนรู้จริงๆ เป็นปีแรกที่ผมมาทำนา และผมไม่เคยทำมาก่อนด้วยนะครับ ผมแค่จินตนาการในเบื้องต้นว่าถ้าผมอยากได้ข้าวนาดำผมจะทำยังไง ในเมื่อฤดูการทำนาดำนั้น มันไม่มีน้ำมาตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้นข้าวนาหยอดคือคำตอบที่ตอบโจทย์ผมในใจนะครับ ก็จะได้เหมือนข้าวนาดำแต่เป็นการดำด้วยเมล็ดนั่นเองนะครับ คลิปนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดตกประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ในโอกาสนี้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ติชมนะครับ เพื่อที่ผมจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขในภายภาคหน้านะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ